ครับผม ศุภสิน คลีนิคเกษตร กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ เราจะมาดูเลื่อย มันตัดไม้ไม่เข้านะครับ โซ่ใหม่บาร์ใหม่ แต่ว่าพอตัดไปได้ สักหน่อยก็เหมือนโดนไม้หนีบนะครับ เครื่องเร่งได้ปกติแต่มันไม่กินไม้นะครับ สำหรับเลื่อยตัวนี้ ตรวจเช็คดูแล้วนะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนใบบาร์มาใหม่ บาร์กับโซ่มาใหม่นะครับ เป็นบาร์หัวเพชร ความหนาของ ความหนาที่ตรงหัวเพชรนะครับ มันหนา พอดีกับความกว้างของของโซ่นะครับ เดี๋ยวต้องมา ปรับแต่งหรือเจียมันออกนะครับ เพื่อให้มันเล็กกว่า เป็นวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวเจียไอ้ตรงที่มันเป็นหัวเพชรนะครับ ให้มันลงไปพอดีกับไอ้ตัว ตัวเหล็กนะครับ ให้ลงไปเสมอเลยครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่าน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โรคภัยไข้เจ็บมันไม่เข้าใครออกใคร ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกบ่อยก็ พอมีเวลาได้อัดคลิปบ้างนะครับ เพราะว่าถ้า ฝนหยุดแล้ว ลูกค้าเข้าเยอะก็จะไม่ค่อยมีเวลา ก็ได้ซุ่มๆอัดอัดคลิปบ้าง ปกติก็จะไม่ค่อยมีเวลานะครับ นี่ก็ได้ หัวเรียบเสมอกันแล้วนะครับ นะครับ เล็กลงแล้วประมาณหนึ่งมิลนะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยครับผม เนี่ยนะครับ แสดงว่าโอเคแล้ว ถือว่าดีเลยทีเดียว เพราะปกติ เลื่อยมาข้างหน้าแล้วจะดึงกลับหลังไม่ได้นะครับ มันจะติด เหมือนโดนไม้หนีบไว้ ก็อย่างนี้ก็ แสดงว่าโอเคแล้วครับ สำหรับท่านใดที่ซื้อบาร์ซื้อโซ่ไปใหม่นะครับ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ ถ้าเผื่อแล้วเอาไปใช้แล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้ และคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ